เจ้าชาย เดชอุดม อยู่เมืองเรม วิสัย
เพคะเสด็จ
มีมเหสี เคียงไกล สุขพระทัย หนักหนา เรามีธิดา ให้เป็นห่วง
เพคะ
ทั้งฝ่ายหลวง ฝ่ายน้อย
ไม่ต้องไปเสด็จเพคะเสด็จ
อยู่ต่างรักกัน เรียบร้อย ดูไม่ค่อยมีปัญหา ผ่านไป หลายเดือนหลายปี เป่ารัก แต่สี วิกา
ลูกก็โตหมดแล้วปากหวานจริงเลย
ปากหวานเหรอ
ไม่เห็นสี
เลย
ไฟสาย สุขพระทัยยิ่ง นัก สว่างมี อารีรัก เราสมประอักขชายา ขวัญชนก กนกวัน เราเกิดกัน ต่างแม่ แต่เรารักกัน แน่วแน่
ค่ารางวัลหน้าเวทีเลยครับ
เรารักกันแท้ หนักหนา
เอาครับ
ถึงเป็นลูกรวมพ่อแต่เรากอดคอ
ขอบคุณครับ
รักกัน ยังสดชื่นทุกคืนวัน ไม่เคยจะหวั่นผวา ขวัญชนกน้องกนกวัน
ขอบคุณครับ
เรารักกัน แน่นอน ไม่เคยอิจฉา ตาร้อน
ใจมาก
ดังรวมอุท
ครับ เด็กได้ไงล่ะ
รมารดา กนกวัน
ขอบคุณครับ
พระธิดา ไม่สร้างปัญหา เสียหายถึงจะเป็นลูกเมียตาย ไม่เคยมีใจ
สงสัยไม่ได้เนี่ย
อิจฉา
แน่นอน
ขวัญชนก กนกวัน
ครับ
เรา รักกัน
แฝงมา
เรื่อยมา
เร็วๆ ได้ยินเสียงหน่อยเร็วๆ
ขอบคุณครับ เจ้าของรางวัลครับที่ได้มอบให้
เออ ขอบคุณครับ ฟ้าพจน เป็นทายาท อยู่ ในราชนิกูลเป็น
เอาหน้าเวทีครับ
เผ่าพง วงประยูนไม่เคยสิ้นสูญหันษา ส่วนเราในน้ำฟ้าขจรแอบรักแม่หล่อน กระหนกวัน เราได้แต่มองหมายมั่น หัวใจระวัน ภาวะ เพราะความรัก ปักอก รักขวัญชนก นวลน้อง พี่ได้
ขอบคุณนะครับ
แต่มองมองมองอยากจะกอดน้องหนักหนา เมื่อไหร่ ที่จะได้ ร่วมหอ อย่างนั้นก็ต้องรอเวลา
ขอบคุณพี่สาวครับที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับมอบรางวัลแล้วก็เคย นะครับ ก็เคยเป็นเจ้าภาพหาสอนรามไปแสดงที่
นี่เป็นเกือกทอง รองพระบาท ขององค์พระราชบุตร จะสร้างชื่อเสียง ที่ดีที่สุด ไม่เป็นมนุษย์ลายหน้า ถึงตัวจะตายกลายเป็นข้าวจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวตีนกา
อ้าว ขอบคุณครับ
ถวายบังคมไม่พระองค์ท่านครับ
นี่ครับ
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยเพคะ
ถวายบังคมเพคะทั้งสามพระองค์เลยเพคะ
ครับ เจริญสุขลูก
เจริญสุขเถิดจ้ะลูกหญิงของแม่
ครับขอเวลากันสักนิดครับ ครับขอบคุณเจ้าของรางวัลครับที่ได้มอบให้นะครับ
ขอบคุณมาก
แต่ขอบคุณพี่สาวที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับ หาสอนรามไปเล่นที่นู่นเลย ขอบคุณนะครับ ขัดจังหวะการชมกันนิดนึงครับนี่คือความประสงค์ครับที่พี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
มอบความรักความสงสารให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับก็อย่าลืมครับคือวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับพี่น้อง วัดพุทธไทยสวรรค์ครับ
พี่เท พี่เท ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ
เจริญสุขโลกขวัญชนก พร้อมด้วยลูกหญิงกนกวรรณ
เพคะเสด็จพ่อ
ลูกสาวพ่อทั้งสองคน เติบโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วลูก สิ่งที่สำคัญที่สุด ขวัญชนกผู้เป็นพี่ ก็สมควรแล้ว ที่เจ้า จะต้องออกแก้วออกเรือน
เอาหน้าเวทีนะครับท่านเชิญขอเวลากันนิดนึงครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มอบให้กับน้องบูน้องน้ำเพชรนะครับ แล้วก็น้องเทย่า
พี่ ได้ ขอบคุณนะคะ
โอ้จังหวัดดีพรุ่งนี้เล่นกลางวันอีกหน่อยไหม เล่นไม่ดอกดี
เล่นนะไม่ไหวก็จะเล่น
เลย
นี่ไงเพคะเสด็จพ่อ
และในเวลานี้ลูก พ่อ ได้มั่นหมายกับเจ้าเทพทาน ตั้งแต่เยาว์ชนสาอยู่ บัดนี้จะเติบโตขึ้นมาแล้ว ก็สมควร ที่จะเก็บธรรมรงค์โมมั่นรงนี้ เป็นแหวนแทนใจ ขององค์เทพประธาน พ่อคิดว่าเจ้า สมควรแล้ว ที่จะเก็บรักษาเอาไว้เอง รับมันไว้นะลูกนะ
ขอพระทัยเพคะ
เดี๋ยวก่อนเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันว่าลูกหญิงของเสด็จพี่เนี่ย อายุอานามเนี่ยก็ยังไม่สมควรพอที่จะเก็บของมีค่าแบบนี้ถ้าเกิดไปหายหกตกหล่นขึ้นมาเนี่ยถ้าเมืองคู่มั่นเนี่ยเขาจะติฉินนินทาได้นะเพคะเสด็จพี่
เออช้าก่อนเพคะเสด็จแม่แต่หม่อมฉันกนกวันคิดว่าถ้าหากว่าเสด็จพ่อจะให้พี่นางขวัญชนกเป็นคนดูแลแหวนมั่นหม่อมฉันคิดว่าก็คงจะไม่แปลกนะเพคะเพราะอีกไม่กี่เพลาข้างหน้าพี่นางขวัญชนกก็ต้องแต่งงานกับเจ้าพี่เทพประธานแล้วนี่เพคะ
กนกวัน
เพคะ
อยู่เฉยๆเลย
ก็หม่อมฉันคิดแบบนี้นะ
ไม่ต้องพูดอะไร
ขวัญชนก เจ้าพูดต่อหน้าเจ้า พร้อมมาหน้าแม่ ว่าเจ้าจะสัญญาว่า จะเก็บธรรมรงค์มั่นตรงนี้และรักษาไว้เป็นอย่างดีได้ไหมลูก
หม่อมฉันสัญญาเพคะเสด็จพ่อ
ถ้าอย่างนั้นรับมันไว้นะลูกนะ
ขอพระทัยเพคะ
แหวนสวยจังเลยเพคะ
สวยมากไหมฮะ คือ
แม่
ใจเลย
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อทรงลืมไปหรือเปล่าเพคะ ว่าวันนี้ เป็นวันอะไรนะเพคะเสด็จพ่อ
นั่นน่ะสิเพคะ
วันนี้เป็นวันอะไรเอ๊ะแม่มึง
เพคะ
วันนี้วันอะไรนะฮะ
ไม่รู้สิอังคารมั้ง
เสด็จแม่เสด็จพ่อคงไม่ใช่ถามหมายความว่าอย่างนั้นเพคะก็วันนี้น่ะเป็นวันเกิดของพี่นางขวัญชนกไงแล้วเพคะใช่เพคะ
วันเกิดขวัญชนก
ใช่เพคะเสด็จพ่อ
โอ้โห ขวัญชนกลูกพ่อ
เพคะเสด็จพ่อ
พ่อนี่มันแย่จริงๆนะลูกนะ
ซะด้วย
ที่จะมาเกิดเจ้าไม่ได้ขอโทษด้วยนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกเพคะเสด็จพ่อเพคะในวันเกิดของหม่อมฉันทุกๆปีเสด็จพ่อจะต้องเดินทางไปแจกทายทานกับหม่อมฉัน วันนี้ก็จะเป็นเหมือนทุกๆปีใช่ไหมเพคะ
มันก็ใช่นะลูกนะ
พอสักนิด
ทุกๆปีพ่อเขาไป
เออแล้วลูก
แต่ปีนี้ลูกสังขารพ่อมันไม่ไหว เรี่ยวแรงพ่อก็ไม่ค่อยมีนะไอ้ขั้นพ่อจะเดินตามเจ้าไป
เพคะ
ก็ไม่ไหวถ้าอย่างนั้นเจ้าอยากได้ทรัพย์สินเงินทองสักเท่าไหร่ไปเบิกทองพระคลังหลวงนะลูกนะ
ถ้าเสด็จพ่อไม่ไปหม่อมฉันกนกวันขอไปกับพี่นางนะเบคะหม่อมฉันไปด้วยเพคะพี่นาง
เอาไปไทยไหมคะ
แม่กนกวัน อย่าลืมสิลูก ว่าเราเนี่ยเป็นลูกฝ่ายไหน เราไม่ได้มีตำแหน่งไปถึงลูกหลวงเหมือนคนอื่นเขาให้เรื่องชัยทองชัยทานเนี่ยให้ลูกหลวงเขาจัดงานไปเถอะลูกอยู่กับแม่ในเมืองดีแล้วล่ะลูก
ขอเดชะพระเจ้าอาพระยะค่ะ ในเมื่อพระเจ้าอา ไม่ได้ออกไปด้วยตัวพระองค์เองเก้าฉันคิดว่า ไปแต่เพียงลำพังผู้หญิงผู้หญิงอาจจะเกิดอันตรายได้ ให้เก้าฉันฟ้าผจญ และก็น้องฟ้าขจรติดตามไปด้วยจะดีกว่านะพี่
เป็นความจริงไหมอะผม
แต่ เสด็จพ่อเพคะ
ก็ดีนะลูก ให้ฟ้าผจญ
ดีแล้วลูก
ยอดเลย
ติดตามเจ้าไปด้วย เพื่อภัยอันตรายเกิดขึ้น
ไม่ต้องไป
พี่เขาจะได้ช่วยเราทัน ตามนี้นะลูกนะ
ก็ได้เพคะ
โชคดีลูก
ขวัญชนกหนักใจ
เข้าพัก
เอาคุณโจ๊กตลกคนรักเรียกครับคุณโจ๊ก
เอ ยใครจะเข้า
รีบไปรีบกลับนะเบคะ
เอาคุณโจ๊กตลกอยู่ไหนครับ
เพราะไม่ชอบ
ดูแลพี่นางด้วยนะ
เป็นกระหม่อม
หน้าเขา
ไปด้วยเลย
ระวัง
จำใจ
รอรอรอ
ทน
ไปเถอะเพคะองค์หญิง
ฟ้าผจญจะตามตื้อ เอ๋ยขวัญชนก เพราะความรักมันปักอก เงยต้องตามไป ไปรีบไปเลยพี่ถ้ามึงไม่ไปกูคานแน่วันเนี้ย
อาโจ๊กเข้าที่เวทีหน่อยคุณโจ๊ก
ทำไมตั้มจังอะ